สวัสดีค่ะ โอ้โห เข้ามาก็เจอแมวกวักเลยนะคะ แมวกวักเรียกทรัพย์ค่ะ ร้านนี้ของเรียกทรัพย์เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส VK นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทานซูชิค่ะ ซูชิที่อิตาลีนะคะ ไปทานกันที่ร้านจอย่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่ร้านซูชิของซาเลโนนะคะหนึ่งในร้านซูชิอร่อยมากๆที่ก็สวยมากๆชื่อจอยางจอยาอร่อยมากๆอร่อย
จอยอ่ะ
ซูเปอร์ นี่ไงมาแล้ว
ฟ้าใสสั่งอะไรคะ
อ๋ออันนี้ไม่รู้ค่ะอันนี้คุณแม่สั่งค่ะคุณแม่สั่งอะไรคะ
คนเยอะค่ะ ร้านเปิดใหม่ใช่ไหม มีที่จอดรถด้วยไหมคะ
มีที่จอด
สะดวกสบายค่ะ อยู่ตรงไหนคะร้านนี้
ใช่ อยู่ตรง Piazza San Francesco
Piazza San Francesco อยู่ข้างหลังโบสถ์เนาะ น่าจะเป็นข้างหลังโบสถ์ เพื่อนๆลองมาชิมดูนะคะ ก็โอเคค่ะ ร้านนี้ค่อนข้างอร่อยอยู่นะคะ วัยรุ่นเยอะ ตกแต่งร้านน่ารักดีค่ะ วาซาบิ ขิง เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะคะ ร้านนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ใครอยากทานอะไรก็สั่งได้เลยค่ะ สั่งตามเมนูค่ะ เขาจะมีเมนูให้นะคะ เลื่อนดูได้เลยค่ะ ถ้ามาคนเดียวก็จะสั่งไม่เป็นหรอกนะคะ ต้องมากับลูกสาว ลูกสาวจะสั่งให้กินค่ะ ลูกสาวเขาชำนาญเนาะ มีเมนูทุกอย่างค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ เดี๋ยวนี้ร้านเขาจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์กันหมดแล้วค่ะ เมนูก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย จอยา ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ อยู่ตรงสี่แยกตรง สี่แยกของซานฟรานซิสโก นี่ไงสี่แยกตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สี่แยกตรงนี้ค่ะ ขวาจะลงไปตลาดนะคะ เป็นถนนคนเดิน ด้านซ้ายจะขึ้นไปโบสถ์ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอด ข้างในก็จะมีที่จอดรถเยอะอยู่ค่ะ ที่จอดรถให้ลูกค้าเยอะอยู่ ใครสะดวกเดินก็เดิน คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอนะคะ ใครชอบก็กดไลค์นะคะ ใครไม่ชอบก็กดแชร์ออกไปค่ะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็กดกระดิ่งอีกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ